วันนี้จะมาหาทำอะไรเย็นๆนะครับแล้วพี่นุก็ไปซื้อสระน้ำยักษ์มาแล้วเราก็จะทำสระน้ำยักษ์ตั้งไว้แล้วก็ได้เล่นในร่มโดยที่ไม่ต้องตากแดดนะครับเพื่อคลายความร้อนมาตอนวันนี้ต้องมาแกะแต่เช้าเลยนะเพราะพี่นุคิดว่ามันน่าจะเติมน้ำประมาณ1วันอะโอ้โหเล่นได้หลายคนนะนี่ซึ่งคลิปนี้จะบอกว่ามันมีอุปสรรคเยอะมาก
อุปสรรคเยอะมากนะครับ
เสียหัวโดนว่ะ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับอากาศที่บ้านเราพี่นุคิดว่าน่าจะทางประเทศไทยเนี่ยคือมันร้อนมากนะครับที่กำแพงเพชรเนี่ยบางทีขึ้นไปถึง40 องศานะครับก็เลยวันนี้จะมาหาทำอะไรเย็นๆนะครับเราก็จะมาทำสระน้ำกันแต่ว่ามาเล่นกลางแดดอย่างเงี้ยมันก็น่าจะแบบร้อนมากพี่นุก็เลยเคลียร์ลงรถนะครับนี่เคลียร์ลงรถให้มันโล่งๆแล้วพี่นุก็ไปซื้อสระน้ำยักษ์มาแล้วเราก็จะทำสระน้ำยักษ์ตั้งไว้แล้วก็ได้เล่นในร่มโดยที่ไม่ต้องตากแดดนะครับเพื่อคลายความร้อนมาเดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่เลยตอนนี้คือเราก็เอารถเอาของออกหมดแล้วนะครับตอนนี้พี่นุก็ไปซื้อสระน้ำยักษ์มาขนาด4 เมตรคูณ2 เมตรนะครับนี่เลยหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับอันดับแรกเลยคือซื้อมาเล่นก่อนนะครับเผื่อว่าตั้งไว้แล้วเราคิดคอนเทนต์อะไรออกเนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกทีวันนี้จะมาแกะรีวิวแล้วก็ประกอบแล้วก็ตั้งแล้วก็เล่นให้ดูแล้วกันมาเดี๋ยวต้องให้พี่นุคุงมาช่วยนิดนึงครับ มาแล้วนะครับพี่นุคุงเอายังไม่กลับบ้านเหรอ
ยัง
เมียยังไม่เข้าบ้าน
ไม่ให้เข้าบ้านต้องอยู่นอกบ้านก่อนไม่ให้เข้าบ้านต้องอยู่นอกบ้านก่อน
อ๋อ
ยังไม่ให้เข้าบ้านต้องอยู่นอกบ้านก่อน
แล้วเพื่อนอ่ะเพื่อนไปไหน
เพื่อนเขาไปมีครอบครัวแล้ว
เพื่อนเติ้ล มีครอบครัว เมียเขาไม่มาใช่ไหม
เมียเขาค่อนข้างจะห่วงนะครับ
เดี๋ยวเรามาแกะกันดูก่อนว่ามันมีอุปกรณ์อะไรให้มาบ้างนะครับคือกล่องมาเนี่ยกล่องใหญ่เลยนะครับตอนวันนี้ต้องมาแกะแต่เช้าเลยนะเพราะพี่นุคิดว่ามันน่าจะเติมน้ำประมาณ1วันอ่ะเพราะว่าตอนที่พี่นุทำสระอยู่ที่แปลงผักอ่ะมันใช้เวลาเติมน้ำ1วันเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้ต้องตั้งแต่เช้าแล้วก็เติมน้ำทิ้งไว้กว่าเราจะได้เล่นเนี่ยน่าจะตอนช่วงบ่ายๆก็คือช่วงที่มันร้อนพอดีมาเดี๋ยวเรามาดูหน้ากล่องกันอีกทีดีกว่าครับนี่นะครับกล่องมันก็จะมีรูปสระอย่างนี้มาคือลงไป4คนแล้วยังดูแบบสบายๆนะครับอันนี้น่าจะเป็น ขนาดของผ้ามันปะแล้วก็มีอุปกรณ์ให้มีกุญแจไหมล็อกได้เหรอ ไม่น่าใช่นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็นพวกระบบกรองมาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเผื่อใครอยากจะซื้อตามหรืออะไรนะครับจะได้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนี่เลยเปิดมาอันดับแรกมันมีท่อนะครับ2ท่อคือตอนนี้เราไม่รู้จะประกอบได้หรือเปล่านะต้องงมเลยนะอันนี้น่าจะอยู่หลังเครื่องซักผ้าที่อยู่หลังเครื่องซักผ้า
เขาปล่อยนะ
เพื่อเครื่องซักผ้าบ้านใครท่อมันเสีย เราเอาออกมากองทีเดียวดีกว่าทุกคน เราค่อยดูว่ามันมีอะไรบ้าง
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับนี่เลยอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้อันนี้น่าจะเป็นขาตั้งนะครับ มาเป็น10อันเลยนะครับแล้วก็ในกล่องอีกนะครับ นี่ตัวนี้เป็นอะไรวะพี่นุคุง
น่าจะเป็นสายมัดครับ
สายมัด สายมัดอะไรวะมัดกับเสาเหรอ
ไม่
เดี๋ยวคอยดูกันเขามีสายให้แล้วก็มีอะไรอีกทั้งนู้นเลย
แน่ใจ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นมุมเนาะอันเนี้ยใช่ไหม
เป็นที่ล็อกมุม
ล็อกมุมสี่ด้านแล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนข้อไว้เชื่อมกับไอ้เหล็กอันนั้นตัวต่อข้อตัวต่อตอนนี้
ตัวต่ อเหล็ก
เครื่องน่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน อาจจะเป็นเครื่องกรองอ่ะ
แล้วก็ อันนี้
เป็นพวกข้อต่อมันแหละเนาะ
พวกข้อต่อไม่ทราบว่ามันใช้ต่อตรงไหนเหมือนกันต้องดูในคู่มืออีกทีหนึ่ง
แล้วก็อุปกรณ์อีกอันนึงก็จะเป็นนี่เลยผ้าใบใหญ่นะครับนี่เป็นผ้าใบสำหรับสระน้ำมาต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะช่วยกันประกอบนะครับแล้วก็ตั้งให้เป็นรูปสระนะครับจะได้เติมน้ำสักทีไป ตอนนี้นะครับสระน้ำของเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เลย เสร็จแล้วก็ใหญ่ใช้ได้เลยนะเดี๋ยวพี่นุลองเข้ามาดูก่อนนะครับ โอ้โหเล่นได้หลายคนนะนี่เดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่นุคุงกำลังประกอบชิ้นส่วนสุดท้ายอยู่นี่เลยนะครับอันนี้เป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัวเขาเรียกว่าระบบน้ำ
เป็นระบบน้ำวน กรองด้วยปะ
กรองด้วยมันจะดูดน้ำข้างในมาแล้วก็กรองน้ำออกจากนี้
อ๋อ โอเคเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจากนี้นะครับเราก็จะเอาน้ำมาใส่นะครับแล้วก็ต้องรอน่าจะรอเป็นวันกว่าจะเต็มนะครับเพราะว่าน้ำประปามันจะไหลช้านิดนึงนะครับไป เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันแล้วนะทุกคน 1 2 3 พิธีเปิด ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห พิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่ครับดูแล้วน่าจะใช้เวลานานเหมือนกันนะ หลังจากนี้เราก็จะไปพักกันก่อนนะครับเพราะว่าทีมงานนะครับมาช่วยกันแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องขอบคุณพี่แทงโก้ด้วย
เนี่ยตัวผู้ ครับสวัสดีครับ
ช่องอะไรนะ
ช่องแทงโก้ Channel ครับ
แทงโก้ Channel นะครับ
เปลี่ยน
มาช่วยประกอบแต่เช้าเลยนะครับแล้วก็พี่นุคุงนะครับเรามาประกอบกันตั้งแต่ตอน
เปลี่ยนได้
ไม่ใช่
7 โมงวะ
เดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนทีหลัง
ใช่ 7 โมงครับพี่
7 โมงกว่าๆนะครับเพื่อที่จะได้เติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายๆเรามาเล่นน้ำกันครับไป
น้ำมันเยอะ
ทุกคนตอนนี้นะครับน้ำเราเต็มแล้วนะครับหลังจากที่เติมไป1วันเต็มๆนะครับนี่เลยตอนนี้น้ำเราเต็มแล้วพี่นุใส่ประมาณแค่เกือบขอบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัวพี่นุลงไปจริงๆเขามีเส้นสีแดงให้ใส่นะเรายังใส่ไม่ถึงนะครับ เผื่อลงไปหลายคนไงแล้วก็เดี๋ยวมีของลงไปอีกเดี๋ยวพี่นุจะลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวล้างก่อน น้ำร้อน โอ้โห ต้มมาม่าได้เลยเนี่ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่นุจะลงไปแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวลองลงแบบเฉยๆก่อน ทดสอบอุ้ย เฮ้ย มีสระน้ำในบ้านอ่ะ เอ้ย เฮ้ยเย็นว่ะ ทุกคนตอนนี้พี่นุเข้ามาแล้วนะครับน้ำก็ประมาณแค่นี้แหละเดี๋ยวเราจะลองนั่งนะ หนาว โอ้ยเฮ้ยถ้านั่งก็แบบลึกเหมือนกันอ่ะ ทุกคนสระน้ำของเรานะครับได้เล่นสักทีหลังจากที่รอมา1วันเต็มๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราเปิดเครื่องกรองเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไปดูใต้น้ำกันนะครับ ไป
3, 2, 1, go!
เดี๋ยวพี่จะลองโดดว่าน้ำมันจะกระเพื่อมแค่ไหน ตอนนี้เรากำลังทดสอบสระอยู่นะครับว่าแข็งแรงหรือเปล่า เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี้ตอนตกไปโดนปูนเจ็บอยู่นะ เฮ้ยสะใจว่ะสระใหญ่อ่ะ โอเคเมื่อกี้พี่นุ๊กก็ลองกระโดดในสระน้ำนะครับมันก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้คือยังไม่พังนะครับแต่เราจะทดสอบให้มันแรงมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปเอาแทรมโพลีนของเรานะมาตั้งแล้วก็เด้งแล้วก็กระโดดลงมันจะเด้งได้หรือเปล่านะครับมันมีหลังคานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปยกแทรมโพลีนกัน ตอนนี้นะครับพี่นุก็เอาแทรมโพลีนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองกระโดดแทรมโพลีนลงไปที่สระน้ำนะครับ นี่แต่มันจะชนนี่หวะ เสียหัวโดนว่ะ ทำได้ครับเฮ้ยเหมือนที่สวนน้ำเลยนะแกรนด์แคนยอนอะแต่ถ้าเนี้ยไม่มีเหล็กนะจะเด้งให้สูงกว่านี้อีกอะเฮ้ยเดี๋ยววันหลังเราออกไปกลางสนามดีกว่าวะ น่าจะมันมากอะ โอเค ฮะ
นี่ผมบอกเลยนะ
ดอกสุดท้ายขาออก
คือมันกลัวได้อย่างนี้ถ้ามันไม่มีอันเนี้ยมันจะปล่อยเต็มที่เลยเนี่ย นะ เฮ้ย ขาด เดี๋ยว
โอ้
สปริงขาดแล้วครับอันนี้น่าจะขาดจากที่มันผ้ามันผูกครับเพราะว่ามันหลายปีแล้ว เราไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวไปเอาลูกบอลสีมาใส่บ้างนะครับ โอเค
A few moments later.
ทุกคนตอนนี้นะครับคือแทรมโพลีนของเราก็ชำรุดนะครับซึ่งคลิปนี้จะบอกว่ามันมีอุปสรรคเยอะมาก
อุปสรรคเยอะมากนะครับ
ตอนแรกนี่สระก็เปลี่ยนไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็พอมาโดดแทรมโพลีนก็ขาดอีกตอนนี้นะฮะเราได้โทรเรียกช่างแล้วนะครับเดี๋ยวช่างจะเข้ามาทำให้เราตอนนี้เลยแต่ช่วงที่รอเพื่อไม่ให้เสียเวลามาเดี๋ยวพี่นุจะเอาลูกบอลใส่เข้าไปในสระ โอ้ ครับช่วงรอช่างมาซ่อมแทรมโพลีนครับ
เฮ้ยพี่นุหาย
โหลูกกูมานี่ตื่นเต้นเลยนะ ไปดูใต้น้ำกัน นี่ครับลูกบอล ช่างมาแล้ว สปริงขาดพี่
หูอยู่ป่ะ
ลองดูก่อน
การผมขาด2 ตัวผมยังให้เด็กเล่นเลยผมไม่เป็นไรเลยผมปล่อยเลย
น้ำมันเด็กนี่ผมน้ำมันเด็กนี่ผม
นี่ผม
นี่พี่กบบอกว่าอุปกรณ์ที่จะมาต่อเนี่ยมันยังไม่มีใช่ป่ะ
ครับผมใช้งานได้อยู่
พี่กบบอกว่าขาดอันเดียวไม่เป็นไรสามารถโดดได้มาเดี๋ยวลองดู
ครับผม
เสี่ยงตายเลยเนี่ย มา นั่นไง
ขาดอีกวะ
สองอันแล้ว ยังได้ไหมเนี่ย
ได้
ฮะ
ได้
ยังได้เหรอ
ไม่ใช่ส่งแล้วล่ะ
ทุกอันเลย
จริง เนี่ย
สรุปว่ามันยุ่ยหมดเลย ผ้ามันยุ่ยเหรอพี่หมดอายุเหรอ
ใช่ตากแดดที่กรอบ
งั้นจบเลยเมื่อกี้ยังได้โดดไปกี่ทีวะสองที 2-3 ที่อะคลิปนี้จริงๆเราก็แค่ตั้งใจจะรีวิวสระอยู่แล้วไงแล้วก็ได้โดดแทรมโพลีนให้ดูด้วยแล้วก็ได้เล่นลูกบอลด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเอาชีวิตรอดในสระกัน24 ชั่วโมงแต่ว่าคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละเพราะว่าตอนนี้เลิกไปดีแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ทุกคนไม่จบครับกลัวว่าคลิปมันจะสั้นไปแทรมโพลีนเราพังนะครับพี่นุก็เลยจะโดดจากบันไดสูงกว่าแทรมโพลีนอีกนะครับ นะแต่อันนี้ต้องมีคนช่วยจับ ก็คือมันแบบว่าน่าจะยังไม่เก็บตัวมันก็เลยยังไม่เลิก
มันไม่สุดใช่ไหม
นะครับ ใช่ เหมือนมันยังไม่สุกอันนี้ก็เลยใช่อันนี้ก็เลยแบบจะแถมไง
หิวแผล
โอ้โห
สูง
เจ็บเลยนะเนี่ย โอ้โหอันนี้สูงว่ะอันนี้กลัวเลยว่ะอันนี้กูกลัวเลยว่ะ พอขึ้นมามันก็สูงเกินไปอีกอะเนี่ยตรงนี้เหรอนั่งยองๆเหรอ นั่งยองๆอย่างนี้เหรอ โอ้โหพิการเลยนะเนี่ย เฮ้ยพิการเลยนะเนี่ย
สูงนะเนี่ย
สูงมาก
แต่กระโดดได้อยู่
มันไม่เจ็บตัวเหมือนมันไม่เลิก อ่ะ
เฮ้ย
อย่างนี้เลย
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยพอ ก่อนที่จะไม่มีคลิปต่อไปครับไปจริงแล้วไป